จะมาเล่น Minecraft นะคะ ก็จะมีเสียงเพลงไปด้วยเนาะ ก็ตามที่เล่าไปในคลิปนั้นก็อันนี้เราเผาเหล็กอยู่ ลืมกดถ่ายเนาะตอนเผาเหล็ก เราก็จะ มา หาไบโอใหม่กันนะคะ ส่วนใหญ่รอบตัวเราสมมติเอาไงไม่ใช่ดิ ประมาณนี้จะมาทำคลิปอะไรดี หน้าปกคลิปเราทำไม่เป็นเนาะเราก็เลยจะอันนี้ ซึ่งเราจะทำคลิป สร้างอะไรอ่ะ
ครับ
นี่ไหมครับเลย
สร้างไหมครับ
ก็เดี๋ยวเราจะไปขยายฟาร์มลาวาเนาะ ซึ่งเรารอเหล็กเผาอยู่ เติมเข้าไปเผาเหล็ก อันนี้ ใช้7ก้อนเหรอเรามี6อีกก้อนเดียว ซึ่งต้องการหม้อ แล้วก็ บล็อก เรามีไม่ค่อยเยอะนะทุกคน หินย้อย ฮะหินย้อยเราเก็บไปไหน หินย้อย หินย้อย หินทุกคนหินเราหาย หินหายแล้ว หินหายนี่เป็น challenge เลยนะ โอเคหาไม่เจอเป็น challenge โอเควันนี้เราจะมา ไปอันนี้ ล่าหากระดูก แต่ก่อนอื่นเราขอซ่อมอุปกรณ์ ดูโอ้ยไม่วางข้างๆก่อนเผื่อเจอหินย้อย เนื้อมา เราจะไปหาอันนี้ ไม่ใช่ดอกครับแอนวิวต้องใช้
ทำไม เสียงภาพ
ซึ่งก็
มีสองเพลงที่โรงเรียนทุกวัน
นี่ทุกคน ก็เรา เอาถ่าน ทุกคนนี่ เราไปเผาที่นั่นดีกว่า ไงมาเคยฟังใครไหม แน่ใจนะไม่แน่นะวิใช่ ซึ่งเราทำเละหมู่บ้านก็มีข้อดีและไม่ข้อเสียข้อดีก็คือ สามารถแลกของได้เลยมันอยู่ใกล้บ้านเราข้อเสียก็คือ อ๋อหายไปไหน เดี๋ยวเราไปหาเนี่ยก่อนนะทุกคนหาย มันหายไปสิเลยล่ะ ทำจังซี่ เหือเจ็บ ซึ่งเราขังชาวบ้านไว้ ชาวบ้านเด็กกับชาวบ้านผู้ใหญ่อะค่ะแต่ว่า มันชาวบ้านเด็กมันโตแล้วก็ไปเอาหาอาชีพจากไหนไม่รู้ ซึ่งเราเอาอันนี้มาแล้ว อ๋อนี่ไงมันอยู่นี่
ฟ้าดูดิ
มันน่าจะมีฮะ คือมันน่าจะมีคนสงสัยเนาะเอ้ามันก็อยู่ในกล่องไง เดินวิ่งไปทำไมกัน นี่นะคะเราเผาไปเนาะ แล้วก็แบ่งกับอันนี้เผาไปด้วย ปึ๊บ อ่ะ อันนี้มันเผาน้อยกว่า โอเคเราไปฟาร์ม monster หรอ คือแบบฟาร์ม monster เราแบบพอไม่พอต้องมาใช้นู่นนี่นั่นมาทำต่อ มีตัวเดียวเอง ตายซะ นี่คือของที่ได้ที่ซึ่งเรารีวิวไปแล้วโอ้ได้เหล็กฟรีเอาชุดก่อนไม่ใช่ที่มัน drop นะคะเราแบบเอาไปไว้เฉยๆ คือกลัวตายไงนี่ คือเกราะที่เราใส่นี่ทุกคน เราเอามาเปลี่ยนดีกว่า เหล็ก ใส่อันนี้แล้วก็เปลี่ยนตรงนี้เป็นชาร์จมา ใส่นี่ เอาจริงเอาไปไว้ที่บ้านก็ได้แต่มันกี่กะ
น้องพาพูดกับใครเหรอ
อ่ะก็อัดคลิป อัดคลิปถ้าไม่พูดมันก็แบบคนไม่ดูไหม หน้าปกเราจะไม่มีเนาะคือเราทำหน้าปกไม่เป็นใครแนะนำมาเราก็ไม่สน ซึ่งคอมเมนต์ที่ใครคอมเมนต์มาก็จะไม่ค่อยดูนะคะไม่มีเวลาแต่ละคนลงคลิปบ่อย เดี๋ยวใช่ไหมตอนนี้อัดคลิปอยู่เนาะ โอเคตัดไปตอนเด็กเผาเสร็จเลยเนาะ โอเคทุกคนซึ่งเด็กก็เผาเสร็จตั้งนานแล้ว ที่เลเวลลดเพราะว่าซ่อม
นี่ไง
pickaxe นะคะ ฮะ
น้องพาปอกไข่ปิดแล้วเหรอ
ตั้งนานล่ะ ซึ่งเราก็นอนก่อน มันหมดมาตั้ง หลายคืนแล้ว โอเค ช่วงนี้มันเปิดเทอมตั้งนานแล้วคงก็น่าจะ มีเวลาดูจะมีเวลามาดูช่องเราไหมอ่ะ ตายไป กูนึกว่ามึงตายไปแล้วโอ้ยนึกว่าตายไปแล้ว
เกมเพลงดาบ
วาย creeper มาเลยคี
อุ้ยอันนี้ใช่ไหมน้องพาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ นี่ ดาบไฟตีเพลงใช้สมองและสายตามี สิ่งกีดขวาง ดาบแท่งไฟตีกันเพลง I D Z this
ไหนเรา เหมือนมันจะไม่มีเนาะ
ดาบ แท่งไฟ
ไหนนี่บ้านน้องพาวเหรอขอดูหน่อยนะ ปาดบ้านน้องพาวนะ ดูหน่อย
อย่าทำตายนะ เพลงตีดาบ หาไม่เจอ
เอาทำไมอ่ะ
ไม่รู้มันหาไม่เจอแต่นะคะก็ไม่ได้เล่นแล้วนะคะลบไปแล้ว ทุกคนเมื่อกี้พี่ดูใช่ไหมเราถ่ายอยู่เมื่อกี้พี่ดู โอเคซึ่ง เราแค่
มันต้องมี
มา นี่คลิปนี้ทำไมอ๋อเราจะไปล่ากระดูกเดี๋ยวตัดไปตอนล่าสุดเลยแล้วกันเพราะว่าคลิปมันยาวเกินไป โอเคทุกคนคือเราอันนี้เนาะ
แกรู้อะไรเรื่องคิบุสึจิมุซันบ้าง
เนี่ย
บอกมาเดี๋ยวนี้
คืออันนี้เว้ยทุกคนแล้วก็ มาแลกของพิกเอ็กพังก็เดี๋ยวกลับบ้านเนาะ โอเคนะคะ แป๊บนึงนะทุกคน โอเคทุกคนแล้วก็จบคลิปจะเพียงเท่านี้นะคะก็ได้อะไรมาหลายอย่างเลยเนาะ ก็อู้หู จบคลิปเพียงเท่านี้ค่ะอย่าลืมกดติดตามกดใจกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะคะ ถ้าใครกดแล้วขอบคุณค่ะ